คุณมนแคนแก่นคูนครับ
และขอกราบสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็กราบขอบพระคุณ นิตยสารฮาวที่มอบกำลังใจให้อีกหนึ่งรางวัล สำหรับกับผมและก็ ทีมงาน นะครับ รู้สึกดีใจนะครับ และก็ภาคภูมิใจมาก ที่ นิตยสารฮาวมองเห็น ก้าวเล็กๆของ กระผมและก็ทีมงานที่มอบให้ นะครับ ในการทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่ในสังคม นะครับ กราบขอบพระคุณ ผ่านตรงนี้เลยว่า ขอบพระคุณผู้ที่ให้โอกาสได้ทำงาน และก็กราบขอบพระคุณ พี่น้องแฟนเพลงนะครับ ที่ให้การสนับสนุนใน เส้นทางอาชีพของกระผม นะครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ที่ให้โอกาส และวันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตถือโอกาส อวยพรให้ นิตยสารฮาว นะครับ ที่เดินทางมาถึงปีที่ 13 แล้วนะครับ ก็ขอให้ อยู่คู่กับแฟนๆของนิตยสารและก็แฟนๆชาวไทย หรือชาว ทั่วโลกเลยนะครับ ก็ขอให้เป็น มีแต่ความสุขแล้วก็ สำเร็จ ในทุกสิ่ง นะครับ อยู่คู่กัน กับพี่น้องชาวไทย นะครับ ขอให้มีแต่ความสุขครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ
และขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับคุณมนแคนแก่นคูนครับ The 50 Influential People Award 2025 ท่านต่อไป ขอแสดงความยินดีกับคุณ อิงฟ้าวราหะครับ